สวัสดีค่ะ มายค่ะ อลิสาโตมาค่ะ เวลาที่เราถ่ายรูปออกมาหน้าเรามันไม่ได้รูปค่ะ แล้วก็เลยอยากให้หน้าเราเรียวขึ้น ก็เลยเลือกที่จะมาตัดกระพุ้งแก้มค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบ happy อ่ะ เพราะว่าเวลาเราถ่ายรูปเราก็มั่นใจมากขึ้น แล้วก็เพื่อนทักตลอดเลยค่ะว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหน้าเราดูแบบเล็กลง เราก็เลยบอกไปว่าตัดกระพุ้งแก้มมาค่ะ ตอนที่เราเดินเข้ามาค่ะ พี่ๆก็จะทักทายค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำเราเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนคุณหมอก็ใจดีนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าที่นี่โอเคสำหรับหนูค่ะ ใครที่มีปัญหาคล้ายๆมายหรือว่าอยากจะตัดกระพุ้งแก้มก็แนะนำให้มาที่ Masterpiece Clinic เลยค่ะ ปลอดภัยแล้วก็ให้การบริการดีแน่นอนค่ะ